小熊过桥 หมีน้อยข้ามสะพาน 小熊抱起点心和纸，拿起那束鲜花，说：“妈妈，我走了。”หมีน้อยหยิบกล่องขนม หยิบช่อดอกไม้ แล้วพูดว่า แม่ฉันไปละ 妈妈说：“早去早回来，替我问姥姥好。”小熊说：“哎，妈妈，再见。”说着就走了。แม่บอกว่า รีบไป รีบไป รีบกลับนะจ๊ะ แล้วไปสวัสดียายแทนแม่ด้วย หมีน้อยพูดว่า ครับแม่สวัสดีครับ เขาพูดและเดินออกไป小熊走着走着，来到一条小河边上。河上有一座桥，这桥是用竹子搭的。หมีน้อยเดินต่อไปและมาถึงแม่น้ำสายเล็ก มีสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานนี้สร้างจากไม้ไผ่天上飞过来一只乌鸦，这乌鸦不但不帮助小熊，还吓唬它。乌鸦高声喊道：“小熊要掉下河啦！”
อีกาบินเข้ามาหา อีกาไม่เพียงแต่ไม่ได้ช่วยหมีน้อยเท่านั้น แต่ยังทำให้หมีน้อยตกใจ มันตะโกนเสียงดัง หมีน้อยกำลังจะตกลงไปในแม่น้ำ 他低头一看河水，河水也在笑笑话他。小熊，小熊，你怎么这么不勇敢，不勇敢呢？不勇敢呢？小猪桥都不敢过。เขามองลงไปที่แม่น้ำและแม่น้ำก็หัวเราะเยาะเขา หมีน้อย หมีน้อย ทำไมถึงขี้กลัวอย่างนี้ ไม่กล้าข้ามสะพาน เสี่ยวหวีเอ๋อ听见了，对小熊说：“小熊，小熊，你别害怕，把眼睛往前瞧，别别往水下看。你挺起，你挺起手就过去了。”ปลาน้อยได้ยินและพูดกับหมีน้อยว่า หมีน้อย หมีน้อย อย่ากลัว มองไปข้างหน้า อย่ามองในน้ำ ยืดอกของคุณออกไปแล้วเดินข้ามไป小熊听小鱼儿的话，抬起头，眼睛向前看，挺起胸，直起腰，迈开大步，嘿，真过去了。หมีน้อยฟังคำพูดของปลาน้อยหมีน้อยก็เงยหน้าขึ้น มองไปข้างหน้า ยืดหน้าอกของเขา ยืดเอวของเขา และก้าวยาวๆ ข้ามสะพานไป 小熊就高兴地笑了。小熊回过头来，冲着小鱼子点头。小鱼儿，小鱼儿，谢谢你们了，再见吧。หมีน้อยยิ้มอย่างมีความสุข หมีน้อยหันหัวของเขา และพยักหน้าให้ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อย ขอบคุณนะ ลาก่อน ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ